สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่ร้อยสามสิบสี่ ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของการป้องกันไม่ให้ท้องเสีย ผมใช้หลักการของ Biological control หรือการควบคุมทางชีวภาพนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะไปดูว่าเราท้องเสียได้ยังไง มีสาเหตุอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ ว่าเราเคยท้องเสีย ชนิดที่ต้องเข้าโรงพยาบาล ทำไมต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ คือเวลาเราท้องเสียมันจะมีอยู่สองอย่างนะ สองอย่างหลักๆเลยนะ อันที่หนึ่งคือท้องเสียอย่างเดียวไม่อาเจียน อันที่สองคือท้องเสียแล้วก็อาเจียนนะ แต่ถ้าใครท้องเสียแล้วอาเจียน ต้องไปโรงพยาบาล ถ้าไม่ไปโรงพยาบาล มีโอกาสตาย ค่อนข้างสูง หมายถึงว่าท้องเสียไปเรื่อยๆนะ แล้วก็อาเจียนนะ ถ้าไม่ไปโรงพยาบาล มีโอกาสตายสูง แต่ถ้าท้องเสียแล้วไม่อาเจียน ไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะ อันนี้ผมคลิปหน้าจะบอกว่าใช้การรักษาอย่างไรนะ แบบไม่ท้องเสีย เอ่อ ไม่มี ไม่อาเจียนนะ เพราะว่าถ้าไม่อาเจียนเราสามารถที่จะกินยาได้ไงอ่ะ ทีนี้เราก็มาดูว่า อ่า ไอ้ที่เมื่อกี้เราจะเล่าให้ฟังว่าท้องเสียใช่ไหม ไอ้เรื่องของการที่เราไปกินส้มตำนะ เมื่อตอนที่ยังทำงานอยู่ เมื่อสัก ก็สักสิบกว่าปีที่แล้วแหละนะ ผมกับเพื่อนๆก็ไปกินส้มตำที่รัตนโกสินทร์รังสิตอ่ะ ก็ตอนเย็นนี่แหละ ก็ชวนกันไปกิน สี่ห้าคน แถวข้างทางรถไฟอะไรแถวนั้นเขาจะมีเป็นเพลิง มีเป็นร้านเล็กๆอ่ะ เราก็ไปนั่งกิน กินยำกุ้ง นะยำกุ้งเขาก็ก็ไม่รู้สุกไม่สุกนะ เราก็กินไปเพื่อนก็กินไป ปรากฏว่า คืนนั้นผมท้องเสีย อาเจียนด้วย แต่เพื่อน อีกสี่คนไม่เป็นไรเลย เราก็ไปแอดมิดที่โรงพยาบาล เนี่ย บีแคร์นี่แหละ บีแคร์แถว ปากทางลำลูกกาแถวเนี้ยพหลโยธินอ่ะ ก็ไปแอดมิดคืนหนึ่งให้น้ำเกลือแล้วก็ฉีด ฉีดยาเข้าไปในน้ำเกลือเพื่อให้มันเข้าไปในกระแสเลือด เพื่อฆ่าเชื้อตัวนี้ แล้วเชื้อตัวนี้ก็คือวิบริโอ ซึ่งเป็นเชื้อที่พบในอาหารทะเล ส่วนใหญ่ นะเชื้อตัวนี้ ท้องเสียด้วยอาเจียนด้วย บางคนก็อาจจะมีไข้ด้วย นะผมก็โอ้ยไม่ไหวหรอกถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเรา ยังอยู่บ้าน รับรองได้มีโอกาสตาย ทำไมตาย เพราะว่าร่างกายเราเสียเกลือแร่ไปเรื่อยๆแล้ว เกลือแร่ที่จะต้องใช้ในการควบคุม หัวใจเขาจะใช้โซเดียมกับโพแทสเซียมใช่ไหม โอ้ยรายละเอียดมีเยอะผมไม่เล่าต่อนะ มันไม่พอไงขาดขาดเกลือแร่สองตัวนี้แล้วร่างกายก็ช็อก ตาย เดี๋ยวจะพาไปดู มีอยู่เคสหนึ่งของนักดีไซเนอร์นะ ก็ตาย อันนี้คือนักดีไซเนอร์ดังเสียชีวิต เขาเสียชีวิตประมาณหนึ่งเดือนจึงพบศพ ที่บ้าน นะ จากข่าวนะ เขาก็บอกว่า พบ อุจจาระ เรี่ยราดตั้งแต่ชั้นสองลงมาถึงตัวศพ แต่เขาก็มีโรค เบาหวานด้วยเขาฉีดพวกอินซูลินด้วยจากข่าวนะ เพราะฉะนั้น เท่าที่ดูหลักฐานแค่นี้ผมก็เดาได้แล้วว่า ตายเพราะท้องเสีย แต่เขาก็ไม่สรุปนะข่าวนี้เขาก็ไม่สรุปมาว่าตายเพราะอะไร เขาก็บอกว่าตายเป็นเพราะโรคประจำตัวแต่ไม่ใช่นะครับ ถ้ามีหลักฐานของท้องเสียแล้ว ก็มาจากท้องเสียแหละ นะแต่ก็ไม่รู้ว่า เขาท้องเสียแบบมีอาเจียนหรือไม่อาเจียนนะ ถ้าไม่อาเจียน แล้วไม่ได้กินยารักษาถ่ายไปเรื่อยๆนะ ก็ช็อกตายเหมือนกัน นะครับ ต้องรีบกินยา ฆ่าเชื้อนะ แต่สมัยก่อนมียาอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าโลโมติล ตอนนี้เขาเขาไม่ใช้กันแล้วเพราะมันอันตราย เพราะโลโมติลนี่มันสั่งให้ท้องหยุดเสียทันทีเลย คือมันจะดูดน้ำกลับไง ซึ่ง ร่างกายก็บอกว่าถ้ามันลงข้างล่างไม่ได้ แล้วก็ให้ลงข้างให้ขึ้นข้างบนสิ ผลตามมาคืออาเจียนไง เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาก็เลยไม่ใช้กัน นะ มันเพราะมันมันไม่ใช่หลักการที่ถูกต้องไง คือท้องเสียเราก็ต้องกินยาฆ่าเชื้อไง แล้วก็ต้องกินเกลือแร่ด้วยที่สำคัญนะ ใครท้องเสียต้องมีการกินเกลือแร่ชดเชยด้วย เกลือแร่กับน้ำตาล ถ้าไม่มีทำไง เดี๋ยวคลิปหน้าผมเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะครับ ผมทำเป็นประจำแหละ นะ อ่ะ เรามาดูหนู เห็นไหมหนูนี่น่ารักไหม ตัวหนู ฉี่หนู ขี้หนู มีเชื้ออะไรบ้าง ไวรัส นะ ฮันต้าไวรัส มีเชื้ออะไรบ้าง แบคทีเรีย แบคทีเรียก็คือโรคฉี่หนูไง หรือกาฬโรค แล้วก็อะไรอะ สครับไทฟัส มิวรินไทฟัส นะ ซึ่งโรคฉี่หนูนี่แหละทำให้ท้องเสีย นะครับ อาเจียนไข้ขึ้นท้องเสียนี่แหละ ตัวนี้แหละ นะครับ อ่ะ อันนี้ก็อีกตัวการหนึ่งที่ทำให้ท้องเสียนะ แมลงสาบ แมลงสาบมีเชื้ออะไรบ้าง โปรโตซัว โปรโตซัวคืออะไร คือสัตว์เซลล์เดียวที่อยู่ในน้ำ พบทั่วไป นะครับ เช่นพวกเกียเดีย แลมเบีย พวกนี้ทำให้อาเจียนและท้องเสีย แล้วตัวแมลงสาบยังพบอะไรตรงขี้มันอะ ขี้หรือฉี่มันอะ ตัวแบคทีเรียนะ เจอ ซาลโมเนลล่า ตัวนี้ก็ทำให้อาเจียนท้องเสียเหมือนกัน ยังเจอไวรัสด้วยนะ พวก เฮปาไตติส ก็คือตับอักเสบ แล้วยังเจอพยาธิด้วยนะ ขี้แมงสาบมีไข่พยาธิเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นเข็มหมุดปากขอไส้เดือนตัวตืดตัวจี๊ดมีหมดเลย เพราะฉะนั้นอาหารที่มีแมลงสาบ ปีนเข้าไปนะ ค่อนข้างจะสกปรกเสี่ยงต่อท้องเสียได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือสาเหตุที่ทำให้ เราท้องเสียได้ นะครับ ก็เวลาเราไปกินข้าวกินอะไรนอกบ้านเจอแบบนี้ อันนี้ผมเอามาจากข่าวนะ มีแมลงสาบในผัดไทย นะครับ อันนี้ก็คือแมลงสาบ ที่ ไปอยู่ในไอฟองน้ำล้างจาน นะครับ ครัวไหนครัวนั้นถ้าเป็นครัวเปิด แมลงสาบหรือหนูเข้าไปได้ก็จะเจอพวกนี้แหละ นะครับ แต่บ้านผมครัวปิดนะ ไม่มีแมลงสาบไม่มีหนูเข้าไป ถ้าแมลงสาบเข้าบ้านผมนะ หงายหลัง ขาชี้ฟ้าทุกตัว เพราะว่าพื้นมันลื่น นะ แต่ก็ไม่มีเข้ามานะ อันนี้ก็ผัดไทยกุ้ง เห็นไหมมีแมลงสาบด้วยเป็นของแถม นะครับ อันนี้ก็ ทาร์ตไข่ใช่ไหมเขาเรียกว่าทาร์ตไข่ มีแมลงสาบด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นมั้ง อันนี้ก็มาจากข่าวเหมือนกันนะ มีขาหนู เนี่ยขาหนู นี่ก็ขาหนู ใน น่าจะเป็นล้านหน้านะ น่าจะเป็นล้านหน้านะครับ เห็นไหม หนูจะเข้ามาขโมยกิน เศษอาหาร ตาม ครัว แสดงว่าครัวนี้เป็นครัวเปิด นะครับ หนูเข้าไปได้ ก็จะทิ้งเชื้อโรคเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เป็นซิงค์ ล้างจานก็จะมีหนูเข้ามา
ร้านทำอาหาร ที่มีหนูยั่วเยี้ยอยู่เต็มร้านแบบนี้ของประเทศอินเดียกัน โอ้ย จริงเหรอครับเนี่ย ดูดิ <laughs> หนูเนี่ยแบบว่ามีอิสระมากๆเลย โอ้ย สามารถมากินแป้งที่กำลังนวดอยู่แบบนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม และนี่ครับเขาไม่ทำร้ายหนูนะ และหนูเนี่ยก็เชื่องมากๆ โอ้ย ทำไมถึงปล่อยให้หนูเต็มร้านแบบนี้ครับเนี่ย
โอ้เพราะว่าหนูเนี่ยเป็นสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นยานพาหนะ ของพระพิฆเนศนั่นเอง เพราะงั้นเราเนี่ยจะไม่ทำร้ายเขานะ อ่าเขาเป็นสัตว์ที่มีคุณค่า นี่เราก็จะปล่อยให้เขาเนี่ยมีอิสระสามารถกินอาหาร อ่าที่อยู่ในร้านแบบนี้ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งที่เราเนี่ยใช้กินกันแบบนี้นะ อ่าแล้วก็จะปล่อยให้เขาเนี่ยเดินยั่วเยี้ยแบบนี้เลย
โอ้ย ที่นี่เขานับถือหนูนะครับคุณผู้ชม เนื่องจากว่า หนูเนี่ยเป็นยานพาหนะของพระพิฆเนศที่เขานับถือนั่นเอง ก็คล้ายๆกับวัวนั่นเองนะคุณผู้ชม วัวนี่เป็นยานพาหนะของพระศิวะใช่ไหม เขาก็จะไม่ทำร้ายวัวไม่กินวัวอะไรอย่างนี้นะครับ หนูก็เช่นกันนะครับ โอ้โห ดูดิคุณผู้ชม แล้วไม่ใช่หนูธรรมดานะ ไอ้นี่มันหนูบ้านเลย โอ้โห ดูครับคุณผู้ชม ขึ้นมากินบนถาดอย่างนี้เลยนะ ถามจริง โอ้โห แล้ว โอ้ไม่กลัวโลกไม่กลัวอะไรเลยนะครับเนี่ย เออหวังว่ามันจะอาบน้ำกันแล้วทุกตัวนะ <laughs> ไม่น่าจะได้อาบน้ำหรอกเจ้าหนูพวกนี้ โอ้แต่ว่ามันเชื่องมากเลยนะคุณผู้ชมดูดิเขาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงเลย โอ้แล้ว <laughs> กินให้ดูแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
อืมอร่อยมากเลยเนี่ย อ่านี่อืม แจกให้กินกันแบบนี้เลยนะอ่าหยิบกินหยิบกินกันแบบนี้เลย
โอ้นี่ครับคุณผู้ชม ผมก็ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ในมุมแปลกๆนะครับของประเทศอินเดียอะไรอย่างนี้นะ เออบ้านเราอาจจะคิดว่ามันแปลกนะครับแต่ว่าบ้านเขาอาจจะเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างนี้ ไม่เว้นแม้แต่น้ำดื่มนะครับคุณผู้ชมเขาก็จะกินร่วมกับหนูนะถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้นะ โอ้ย โอ้เขาก็จะมีการแบบว่า นี่ครับเทอาหารใส่ถาดให้หนูกินแบบนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็คือ เลี้ยงเลยอ่ะ นี่ครับอยู่ดีกินดีมากๆเลยนะครับสำหรับหนูที่นี่นะ โอ้ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆเหมือนหนูที่แบบ อยู่ตามบ้านของเราเนาะ นี่ครับออกมากินอาหารได้อิสระแบบนี้เลยโอ้ถาดนี่อย่างเยอะ <laughs> เดี๋ยวเยอะมาก นี่กินดีกว่าคนดีนะเนี่ยเจ้าพวกนี้
เราจะมา ป้องกันท้องเสีย ตามหลักการของ Biological control หรือการควบคุมทางชีวภาพ ซึ่งหลักการนี้เขาจะใช้ในทางเกษตรกรรมซะเยอะนะ แต่วันนี้เราจะมาใช้กับตัวเราเอง นะครับ ความเครียด ก็ทำให้ท้องเสียนะ กินเผ็ดจัดก็ทำให้ท้องเสีย ซึ่งสอง สองสาเหตุนี้มันก็จะ ท้องเสียไม่เยอะนะ ครั้งสองครั้งก็หาย ติดเชื้อ คือเวลากินอาหารที่มีเชื้อเข้าไป ก็จะทำให้ท้องเสีย อันนี้ท้องเสียยาวเลยนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาดูวิธีการควบคุมมันนะครับ ว่าจะทำอย่างไร อันนี้คือนมเปรี้ยวนะ นมเปรี้ยว ตัวนี้คืออ่า ร้อยสี่สิบห้าซีซี คือขวดใหญ่ สิบบาท ผมจะกินตัวนี้แหละ คือในท้องไอในท้องตลาดที่ขายจะมีนมเปรี้ยวกับโยเกิร์ต ใครจะกินโยเกิร์ตก็ได้ ก็มีเชื้อเหมือนกัน เชื้อจุลินทรีย์นะครับ ร้อยสี่สิบห้าซีซี จะมีเชื้อจุลินทรีย์อยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านตัวนะครับ ผมจะกินครึ่งขวดนะ แช่ตู้เย็นอีกครึ่งขวดแล้วกินพรุ่งนี้ แล้วตัวนี้ แปดสิบห้าซีซี มีอยู่ เก้าพัน ล้านตัว เราจะใช้หลักการของหมาหมู่ในการควบคุมเชื้อตัวนี้นะครับ เวลาหมาหมู่มา ไอหมาตัวสองตัวมันก็ต้องวิ่งกระเจิงใช่ไหมครับ หรือไม่ก็โดนกัดตาย ไอหลักการที่เราใช้เหมือนกันเลยนะ เราจะใช้เชื้อหมู่มากไปฆ่าเชื้อที่จำนวนน้อยกว่าในกระเพาะอาหารนะครับ หลังจากที่เรากินข้าวเข้าไปแล้ว มันสมมติว่ามีเชื้อเข้าไปนะ เรารับเชื้อเข้าไป อาจจะสิบตัวยี่สิบหลักร้อย หลักพัน เวลาผ่านไป ยี่สิบ นาที เชื้อแบคทีเรียจะมีการแบ่งตัวแบบทวีคูณ จากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่ สี่เป็นสิบหก สิบหกเป็นนู่นเลย ร้อย สองร้อย เป็นพัน เป็นหมื่นนะครับ แล้วเรากินตัวนี้เข้าไป ครึ่งขวดก็คือ เจ็ดพัน ล้านตัว ถามว่าใครจะชนะ ครับ ก็เวลาเรากินข้าวเสร็จแล้ว เราก็กลับบ้านก็แวะปากซอย ซื้ออันนี้หนึ่งขวดเจ็ดบาท กินรับรองว่าท้องไม่เสียนะครับ แต่บางคนบอกว่าโอ้ยร้านอาหารที่เรากินประจำไม่เป็นไรหรอกสะอาดไม่มีเชื้อก็ไม่ต้องกินนะ แต่เวลาผ่านไปสักชั่วโมงครึ่งชั่วโมง เกิดท้องมีอาการผิดปกติปั่นป่วนมีเสียงดัง ให้รีบกินไปเลยหนึ่งขวด รับรองว่าท้องไม่เสียแน่นอนนะครับ ปกติผมท้องเสียครั้งหนึ่งผมกินเลยนะหนึ่งขวด แล้วมันก็หายทุกครั้งเลย หายไม่ไม่ไม่เป็นแล้วนะครับ แต่ถ้าท้องเสียหลายๆครั้งไม่แนะนำให้กินนะ เพราะว่าเชื้อในร่างกายมีจำนวนเยอะมากแล้วอาจจะสู้ไม่ได้นะ ควรจะกินพวกยาฆ่าเชื้อแทนดีกว่านะครับ พอกินเข้าไปแล้วอาจจะทำให้ท้องเสียมากขึ้น เพราะเวลาท้องเสียก็ห้ามกินนม ห้ามกินผักผลไม้ เพราะผักผลไม้มันมีกากใยเยอะ เป็นที่หลบซ่อนของเชื้อ กินยาเข้าไปแล้วไม่สามารถฆ่ามันได้ ท้องก็จะไม่หายเสียนะครับ
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ สี่ ขั้นตอนควบคุมด้วยไมโครโปรเซสเซอร์อัจฉริยะ Sujiko จะมีเสียงเตือนหลังเปิดเครื่อง จากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่ระบบ auto flush น้ำทิ้ง เป็นเวลา สิบแปด วินาที แล้วเครื่องก็จะเข้าสู่โหมดของการกรองน้ำปกติ หรือ Purify มีระบบเตือนเมื่อไม่มีน้ำ มีสัญลักษณ์ของซอสเตือนว่าไม่มีน้ำเข้าเครื่อง มีระบบควบคุมการตรวจเช็คค่า ที ดี เอส ของน้ำได้ สี่ พี พี เอ็ม ผลการตรวจเช็คน้ำ อาร์ โอ จากเครื่องกรองน้ำ Sujiko มีผลดังนี้ น้ำประปาเข้ามีคลอรีน น้ำ อาร์ โอ ไม่มีคลอรีน น้ำ อาร์ โอ ไม่มีตะกัน ค่า ที ดี เอส อยู่ที่ หนึ่ง พี พี เอ็ม จึงเป็นเครื่องกรอง อาร์ โอ คุณภาพสูง เครื่องกรองน้ำ Sujiko สี่ขั้นตอนเซลล์ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ห้าเครื่องสุดท้าย รับประกันอะไหล่ทุกชิ้น ยี่สิบห้า เดือน จะคืนค่าส่งหากมีการส่งซ่อม แถมไส้กรอง พี พี สิบ นิ้วทั้งหมด สี่ อัน แถมที่เปิดกระบอก สิบ นิ้ว แถมน้ำยาเช็คคลอรีน แถมน้ำยาเช็คตะกัน แถมถังแรงดัน สามจุดสอง แกลลอน แถมก๊อกน้ำสเตนเลสอย่างดี สามศูนย์สี่ ไม่เป็นสนิม โปรโมชั่นเพียง ห้า เครื่องสุดท้าย ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ค่าดูแลรักษาแสนจะถูก ระยะเวลา สอง ปีหรือมากกว่าเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ